อุ้ยครับ
พระเอกใหม่ช่องวัน
ครับหน้าใหม่หน้าใหม่
พระเอก ใหม่ช่องวัน
หน้าใหม่
ไปแล้วนะทุกคน
ครับผม
อ่าพี่ป๋อคะการมาร่วมงานกับช่องวันครั้งนี้ค่ะพี่ป๋อ
ก็จริงๆอ๋อก็ไม่มีอะไรครับก็คือตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะฮะก็หมดสัญญาแล้วจากทางช่องสามนะครับผมก็มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณช่องวันครับที่ติดต่อมาแล้วก็พอดีมันก็เป็นจังหวะพอดี
ค่ะ ค่ะ
เราว่างอยู่พอดีด้วยฮะก็เลยรับซะเลย
อืมด้วย character ในเรื่องอะมันน่าสนใจไงพี่ป๋อถึงตัดสินใจแบบเอ้ยเล่นนะรับ
คือเรื่องนี้บทมันดีมากครับ
ค่ะ
คือผมว่านักแสดงทุกคนเขาเราก็ตามหาบทดีๆแบบเนี้ยนะฮะผมว่า The Wicked Game ที่ผมเล่นเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อเป็น center แล้วมีลูกสามคนซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันมากแล้วก็แย่งสมบัติอะไรกันอะไรเงี้ยแต่มากไปกว่านั้นมันก็เป็นเป็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยเล่นนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์วายด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่า อยากเล่นซีรีส์วายมานานแล้ว
อันนี้ประเดิมเลยประเดิมที่ช่องวันเลยใช่ไหมคะ
จัดเลยเรื่องแรกเลย
อ๋อ
หมอไม่บอกฮะ อาจจะมีอยู่ในนั้นก็ได้
อ๋อ
เราจะเข้าวงการจิ้นแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทำไมทำไมพี่ป๋ออยากสนใจอยากเล่นวายบ้างอะคะ
ไม่หรอกครับผมว่ามันมันเดี๋ยวนี้ซีรีส์วายเยอะนะฮะผมแล้วก็พอดีว่ามันเป็นจังหวะพอดีอย่างที่บอกก็คือว่า ตอนติดต่อมาทางช่องวันเขาบอกว่าพี่ป๋อจะเล่นไหมเป็นซีรีส์วายนะบอกโอ๊ยผมไม่ติดหรอกครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็ทำงานมานานเนอะแล้วว่ามันก็เป็นเป็นมิติใหม่ๆที่เราคิดว่าเราก็มันก็ไม่แปลกนี่ที่จะลองลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอมาเล่นจริงๆมันมีอะไรที่เราต้องปรับไหมพี่ป๋อเพราะเราก็อ่าเป็นเรื่องแรกเนาะมันอาจจะยังไม่
เชื่อไหมว่าไม่ต้องปรับอะไรเลยอ่ะก็คือเราก็เหมือนลักษณะการทำงานเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่ พระเอกกับกับคู่เขาอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วผมเป็นพ่อมัน ขอโทษ ขอโทษที่พาพาไปตรงนู้นขอโทษ
เออแต่คนมองว่าถ้าพี่ป๋อมาเล่นมันต้องเป็นตัวละครที่เซอร์ไพรส์อะไรสักอย่าง
มันต้องมีมิติอะไรที่มันแบบเอ้ย
ซึ่งพี่ป๋อบอกเราไม่ได้
ก็ไม่ได้เล่าเล่าได้เล่าได้ผมว่ามันเป็นเป็นบทที่ที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
คือ คือระห่ำที่สุดดีกว่าระห่ำระห่ำไม่ใช่บูนะแต่เป็นระห่ำของการแบบการทะเลาะกันที่แบบ
ค่ะ
หนักหน่วงที่สุดอะเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วแล้วผมคิดว่า ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ด้วยแล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่มากกว่าตอนที่ตอนสมัยก่อนละครมันจะมีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ซีรีส์มันค่อนข้างกว้างแล้วก็
ค่ะ
หลายอย่าง
มันสามารถเล่นอะไรก็ได้คราวนี้มันและ
เรื่องนี้ถ่ายไปเยอะยังคะพี่ป๋อ
ผมว่าหน้าของผมนี่น่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะใกล้ปิดกล้องแล้วฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวได้ดูประมาณเดือนหน้านะ
อืม แล้วโปรเจกต์เล่นเยอะมาก
อะไร
วันนี้ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะกับช่องวันโปรเจกต์หลังจากนี้คือพอจะแง้มๆได้ไหม
ใช่ครับ ก็เห็นมีอีกเรื่องเห็นเห็นมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเป็น
ก็คือช่องวัน
ทางช่องวันนี้เหมือนกันครับผม
อ๋อช่องวันนี่นี่เลยล็อกตัวแล้วตอนนี้ช่องวันล็อกตัวแล้ว
ก็ขอขอบพระคุณครับ <laughs> ได้หมดฮะจริงๆเอาอย่างนี้มากกว่าฮะมันก็คือคือนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเป็นนักแสดงอิสระเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็มีติดต่อมาหลายค่ายนะครับก็
ค่ะ
ก็ขอบพระคุณมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วนักแสดงก็ก็เดินทางไปเรื่อยๆแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีสังกัดนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งช่องเจ็ดทั้งช่องสามเลยผมผมผมผ่านการเดินทางมาเนี่ยแต่วันนี้ผมก็เรียกได้ว่าออกมาดูแลตัวเองละ
ค่ะ อืม อืม
นะครับผมก็ได้ประสบการณ์เยอะมากจากการทำงานช่องเจ็ดได้ประสบการณ์มากๆเลยจากการทำงานช่องสามเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าพอเราเป็นอิสระแล้วก็มีแต่ละค่ายเขาก็เริ่มติดต่อมานะฮะแต่ละค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับได้ได้บทแปลกๆเลย
ขออนุญาตอัปเดต
อ่าขออนุญาตถามเรื่องคุณภรรยา
พี่เอ
อ๋อได้ครับได้
ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เอตอนนี้คืออัปเดตคือว่า ตัดแล้วนะครับผมก็คือ step ต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมดสิบจุด
อืม
ซึ่งไม่มีแล้ว
อืม
อ่าแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทำอีกอย่างก็คือทำ เพท สแกน เพท สแกน เพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอทำไม่มีไปเลย
อืม
เอออ่ะอันนี้ก็ก็ต้องถามว่าใช้คำว่าหายขาดได้ไหม คือโดยมะเร็งมันไม่มีคำว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีกห้าปีเราจะต้องเช็คทุกๆหกเดือนไปอีกห้าปีถ้าห้าปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหาย
ค่ะ
ตอนนี้ชื่นใจมาเปลาะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าไม่เจอเลย
อ๋อ
โอ้โห
เหมือนโล่งพอ
ต้องบอกว่ามัน เราได้กลับมามีชีวิตใหม่กันแล้วนะ
อืม
ผมประมาณสักสองเดือนที่แล้วก็พังพังพินาศแบบงานการก็ทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันว่าเล่นเลยเอ๋นี่แย่กว่าผมอีกฮะแต่ว่าแต่ก็ก็คิดแค่ว่า
ค่ะ
โชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่
อืม
โชคดีที่ยังยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมด
อืม
นะครับ
อะไรที่ทำให้พี่ป๋อกับครอบครัวเข้มแข็งขนาดนี้
ตอนตอนนี้
ลูกลูกนะ แล้วก็จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าคือ ได้รับกำลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนจะส่งกำลังใจมาเยอะมากส่งแมสเสจเรามีสมุนไพรเนี่ยเป็นร้อยชนิดแล้วนะที่ที่ส่งมาให้นะ
อยู่ในบ้าน
บอกวิธีไปหาคุณหมอคุณหมอทางเลือกเนี่ยเป็นร้อยร้อยท่าน คือส่งมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดจริงๆผมเข้าใจจริงๆแล้วแล้ว คือแต่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะไปเราต้องเดินหน้าในในในสิ่งที่เราเลือกจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรักษาแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็สำเร็จเอาถ้าถ้าถ้า ถ้าเท่าที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือมันก็สำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว
อ่า
นะฮะหลังจากนี้เราก็ดูเนี่ยเดี๋ยวธันวาเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ จนครบห้าปี
ตอนนี้พี่เอ๋ใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
ปกติครับปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดเนี่ยสาเหตุที่เราทำคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าผมบอกเอ๋เอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมาก กับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ำเหลืองเฮ้ยมันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้ยเอ๋ทำเรื่องเนี้ยบอกคนอื่นกันไหมเอ๋เขาก็บอกว่าเออเขาอยากบอกคนอื่นให้ให้ให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็มีได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก พี เอ็ม ก็ได้เพราะฉะนั้นบางหลายคนแล้วตอนเนี้ยหลังจากคลิปนั้นก็มีคนคนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเป๊ะๆเลย
ค่ะ
แล้วเจอว่าตัวเองเป็น step เป็น stage หนึ่งเหมือนกันผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้สองราย
อืม
อืม
จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไป
จากสิ่ง ใช่จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอกระซิบมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้
เหตุการณ์เนี้ยที่ที่เราเผชิญกันนะคะเราเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างคะพี่ป๋อ ทั้งตัวพี่ป๋อทั้งตัวพี่เอเลย
มันก็มีอยู่สามคำนะครับคืออย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มัน มันมันมันไม่ได้ช่วยให้เราเรารู้สึกดีขึ้นอ่ะหมายความว่าเราเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นไป แต่ผมกับเอ๋เนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะกันแล้ว
อืม
เราเลิกทะเลาะกันเราเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้ว
อืม
พรุ่งนี้ต้องผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ผ่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคนที่สองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกครับมันมันมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่า ขอบคุณครับ
พี่ปอทางนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ปอกันนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอเกียร์ได้รอด้วยนะคะพี่ปอหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะพี่ปอกล้องหนูต่อนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปด้วย
ครับ ครับขออนุญาตนะโอเคตรงนี้ก่อน
ครับก็นี้ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแน่นอนครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามนะ
ตรงนี้ค่ะ
ครับ
พี่ปอกพี่ปอกของกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสองสาม
พี่ป๋อกล้องทำฟาวค่ะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา
กล้องทำฟาวอ่ะกล้องทำฟาว